สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับเอ่อผมอัดครับ และกับพี่ชายครับพี่ชายพี่ชาย
พี่ชายครับพี่ชาย
ครับ วันนี้เอ่อพี่ case study อีกแล้ว ไปดูกันว่า case study อะไรอ่าปัญหาเฟืองท้ายครับ
ดูปัญหาเรื่องเฟืองท้าย
อันนี้ปัญหาของ Syncro ครับ Syncro อ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ อ้าวมาดูกันครับ นี่คันนี้อาการเป็นไงมาก่อนครับพี่ชาย
เบื้องต้นเกียร์หอน แล้วก็ใช้งานขึ้นเขาด้วยเครื่องยนต์ สามสี่ เทอร์โบ สามพัน ก็เฟืองท้ายบิ่น
เส้นท้ายบินอ่ะไปดูกันพอเราถอดออกมาครับ
เฟืองท้ายบิ่น
เอ่อมันก็จริงๆเวลาตอนเราถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ย เราจะเห็นบางทีมันจะมีไอ้น็อตที่มันจะมีมีแม่เหล็กอยู่เนี่ย
เสร็จ
พอถ่ายออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้นะครับ
อ่า
เนี่ยเศษ
เบื้องต้นคิดได้เลยว่า
ถ้า เนี่ยเอออ๋อเนี่ยตรงน็อตใช่ไหมอันนี้ตรงน็อตพอดีอ่าอ่าเนี่ยแต่นี่ด้านในครับ
มีการสึกหรอ ใช่น็อตใช่ใช่
ด้านใน พอเราออกมาเนี่ยมันก็จะมีเศษเนี่ยเนี่ยเห็นนะ
อ่าพึงได้เลยว่าหลวม
พอถ้าเศษเยอะๆ อย่างเงี้ยอ่า แสดงว่ามันก็มีการสึกหรอ
คิดเบื้อง อ่า คิดเบื้องต้นได้เลยว่าสึกหรอเยอะแล้ว
ครับ สึกหรอเยอะละ
อ่า
อ่าแล้วเรามาดู
ก็ยังฝืนใช้อยู่
อันนี้
บิน
บินเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
บิน
อ่า
บินเอ่อมันก็เกิดจากอะไร อันนี้ใบสีเนาะ
ใบสีใช่
ใบสีถ้าเดยหมูจะอยู่ข้างในนะครับ
อยู่ข้างในแต่มองยากนิดนึง
อยู่ข้างใน มองยาก อันเนี้ยใบสีมัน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 บิ่นจนเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีมีสาเหตุก็อาจจะออกตัวกระชาก
ออกตัวกระชาก ยางเบอร์ใหญ่
ยางเบอร์ใหญ่เอาไว้ง่ายต้องใช้แรงเยอะๆครับ
เออรับรับ รับภาระเยอะ โบสามพัน
โบสามพันก็รถดิบๆเท่ๆดีนะครับ โอเคครับ ก็ใช้รถอย่างทนุถนอมนะครับ แล้วเขาก็จะอยู่กับเราได้อีกนานเอ่อจริงๆ อันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่ใช้รุนแรงหรอก บางทีมันก็เกิดอายุการใช้งานครับ โอเคครับ ไว้พบกันใหม่ มีอะไรสนุกสนุกไว้มาให้ชมใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ